ขณะนี้เป็นการสระผมนะคะ เราจะมาดูขั้นตอนการสระผมกันนะคะ
เฮ้ยละร้อยตั้งแต่ตรงนี้ไปนู่นขวาหงายตัวขึ้นละร้อยน้ำไหลน่ะ
เรามาดู
ไปด้วย
โดยครูจ้อมนะคะ นำทีมน้องๆอ๋อไม่ระบุชื่อค่ะครูจอค่ะครูจอ โอเคครูจอค่ะ
เออ
แล้วก็ชโลม
ระบุชื่อส่งไปสพท ขอความช่วยเหลือด่วน
โอเคค่ะ เอาแล้วนะคะละเลงวนหัวแล้วนะคะยาสระผมยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะคะ
เอออย่าเยียวอ่อน คนทุกคนไม่เอาว่า
บาง คนก็ สระรักแร้ด้วย
อยากผมไม่ถึง
โอ้โห
เหนียวเนื้อเลย ผมจะเหนียวกัน แค่น้ำเดี๋ยวก็น้ำด้วยแล้วล่ะ
โอ้โห หอมรุ่มนะคะหอมรุ่ม
ฝนตกน้ำท่วมแต่ไม่มีน้ำอาบ อธิบายเลยหอมรุ่มเลย
หอมรุ่มแปลว่า ไอ
หอมตลบอบอวน
แปลว่าหอมตลบอบอวนกลิ่นคลุ้งนะคะ จอมแปลให้เราแล้วนะคะ อันนี้ก็สระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ต่อไปจะดูอะไรเรื่อง
ต่อไป <laughs> ก็จะดูขั้นตอนการ ล้างผม <laughs> เอาล้างแบบนี้เลยนะคะ เป็นปลาเกยตื้นซะงั้น แต่ละคน แล้วก็จะไหลออกไปตามน้ำนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสุด
รอ
ท้ายแล้ว มันลอยไปจริงๆค่ะ คนไหนมันมีไขมันเยอะมันก็จะลอยไปไกลนะคะ
โอ้ยติดถนนเรือชนซะเลย
เสร็จแล้วนะคะขั้นตอนการสระผม ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยโอเค ขอบคุณพรีเซนเตอร์ทั้ง3คนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อไปมาให้ดูบ๊ายบายค่ะ